มาทำอะไร
สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับผม
เกินไปหัวหน้า
สวัสดีครับเกินไปหัวหน้า
สวัสดีครับ พี่ ผมจะมาเอาเสื้อ
โอ้กล่องมันเป็นตัวละแสนหัวหน้าก็ใหญ่เลย
เฮ้ยอย่าว่า
ป้าดเกินไปหัวหน้า
เกินไปอยู่นะ
มองไงเนี่ย
อ๋อเขาถอดเสื้อทำไมอ่ะ
ถ่ายไม่ได้
กล้องเราเป็นแสนเลยนะครับ ทีมงานเรา ทีมงานเราก็มีกล้องเหมือนกันใช่ไหม
อยู่กับเสียเอียว เสียขาดเอ๊ะ โอ้มากับไผเนี่ย
สี่ตัว
สี่โต๊ะ
มี แขนยาวหรือแขนสั้น
สั้นสั้นครับอันนี้ยาว
มีสั้น
ไข่เยี่ยว
นี่ล่ะ
คอสามชาได้ไหมเนี่ย
สามชา
เบอร์โต้ได้
นี่นี่นี่กด บี เอ็ม เนี่ย
ก็เบียร์
ฮะ
เกินไปหัวหน้า
อะ
อีกเยอะ
อีกเยอะก็มา
เยอะ
ลองใส่มั้งครับลองใส่มั้งพอดีป่ะอาจจะพอดี
ฮะ
อันนี้ แขนสั้นหรือแขนยาว
แขนยาวใช่ไหมน่าจะ
อันนี้เขียนอันนี้เขียนบอร์ดอันนี้น่าจะ
อ๋อของพี่อะไร
อุ้ย
ยาว
ของพี่เอียวอะไร
ครับผม
ผมอยากได้แขนสั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปตัดเอาเองก็ได้
ตัด ตัดแขนเป็นแขนกุดชอบแขนกุด
เกิน
เกินไปหัวหน้า
เกินไปวะนะ
มาแขนกุดเสย โอ
สวยครับ
้
โอ
สวย
ข้องจริง
หน้า
จับครับเน้นๆทุกตัวเลย
อะ
หน้าตานี่เหมือนผมเลยอะ
ฮะเป็นแบบไหน
เออ ถ้ามีกล้วยนี่ใช่เลยนะพี่เนาะ
หน้าตาเหมือนผม
กล้วยลิงลิงลูกแดง
เกินไปคนนะ
ว้าวคือ นี่ครับไอ้ตรงคอมันจะเป็นอันนี้นะครับความตายอย่างดีเลยกับความไซส์
ของแท้ครับ
อันนี้คือทำ
อืม
ของแท้
พิเศษครับ
พิเศษ
อืมแท้เม็ดบ่นี่
ความแมนครับแค่นั้นเดี๋ยวเดือดปลอม
เดี๋ยวแต่ของปลอม อืม
แก้ว อันนี้เน้นๆเลย ปั๊มปั๊มคอทุกตัวครับ
โอ้โห ปั๊มคอ
รีดคอให้ด้วย
คอมีปั๊มไหม
โอ้ ไหน
จะบอกว่าปั๊มคอ
คอไม่มีปั๊มมีแต่รอยเป็นจ้ำ
อันนี้พี่ถ่ายงาน
อืม
จิกดูดจิกดูด
พี่ถ่ายงานเป็นยังไง
ยังเลยครับนี่เพิ่งเริ่มถ่ายอันนี้กำลังเข้าถ่าย
อ๋อแล้วพี่ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับ
นี่ครับกำลังถ่าย
อ๋อพี่กำลังถ่าย ผมไม่เห็นพี่ถ่ายเลยผมเห็นแต่พี่ยืน
มันจะยืนกับแสดง
ใช่
ไม่เห็นถ่ายเลยคนอื่นถ่ายให้อย่างเดียว
ใช่ ใช
อื่
เออพูดดี
ม
อยากจะนับ
พูดดีจับขาหน้าหน่อย
อืม
เกินไปวะนะ
ขาหลังนี่
เอ๊ะ ข้างหลัง
เออแก้ว
ขาหน้า
ของจริง
ของจริง
ของจริงของจริง
นี่ไอ้แพ้ป้าเฮ้ย
นี่ภาษาสถิติ
มา ทับเลย มาทับเลย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยว เราต้อง ถอดก่อน
ไม่ต้องซักหรอกเออหัน
เรา
เอา
หันก็ได้หันอย่าให้เห็น
รถเหยียบหางเออเหยียบขานะครับ
อย่าให้เห็นหัวนม
เออ
อย่าให้เห็นหัวนมเราถ่ายคลิปให้เห็นหัวนม
เหรอ
เพราะเองเวลาเปลี่ยนเสื้อต้องถอดด้วยนะไอ้ฝนเองต้องถอดด้วย
อืม เหรอ
เห็นไหมไอ้พี่ถอดเนี่ย
อืมเกินไปวะนะ
จริง อย่างมา
พี่ตีพี่ตีมองมานี่หน่อยโอเคครับมาหนึ่งสอง
ครับผม
ไปนู่น
อืม
เดี๋ยวกูใส่เสื้อเสร็จก่อนมา อันนี้เบอร์ M ใช่ไหมนี่
ครับผม
ไม่ใส่ไถนาได้
อันดีนะดีนะพี่
ไป
เออ
พี่เอ๋ไม่เอาเบอร์ L
หน้าพอดีเอ็มพอดี
ไม่ใส่ไถนา
แขนแขนที่หัด
ฮะ
ใส่ได้นะ
น้อยๆนึง
ทำไมมันรัดรูปเธอปะ
อันนี้อันนี้เข้มมันเนี่ย
นะ
เข้มมันเนี่ย
เข้มครับถ้ารถล่ม
เออ
ส่งเข้มรถล่มส่งเข้มแถมเงินแถมเงินทำบาดแผลด้วยหนึ่งพัน
พูด
มีแต่ไหนครับได้
สามชาตินะครับ
แต่ขันเจ้าสิขี่รถล่มเพื่อเอาเงินประกันพันหนึ่งบคุ้มเด้อ
<laughs>
มันรัดรูปนะ
เออ
ฮะ
ดีนะ
โอ้มันรัดแขนหน่อยนึง
เออ
แต่ใส่ไปได้ก็รวมแหละแขนมันครับเดียว
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหน้าของแท้
ของแท้ครับนี่มาเอาถึงที่เลยนะ
ถึงม่องเลยถึงบ้านเลย
เออ
ไม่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 ถึงที่บ้านพี่อยู่ตะกุยครับ
ไม่ถึงที่ เอาละ เดินกลับก่อนที่จะถึงบ้าน
อืม
<laughs> หยอกหยอก เตะปากคอยซะละ
ฮะ
อ่ะพี่เอียว ถ่ายหน้ารถไหม
อะไรครับ
มันต้องไปถ่ายในห้องน้ำนะ
ฮะ
ทำไม
เรา
โอเค
คนละถ่ายคนละที่
อ๋อ
อัน
คนละสายนะ
นั้นขี้อัน
คนละถ่าย
เหรอ
นั้นขี้อันนั้นขี้
อ๋ออ๋อ
ปวดไหม
แหมเล่นแต่หัวปีนะ ได้หลายดอกก็ได้เลยวะเนี่ย
อันนี้ก็ของน้อง
ครับ
ใช่ไหม ใส่ได้ไหมนี่
เดี๋ยวได้
นี่น่าจะได้อยู่
เต็งเต็งเอาเบอร์อะไร
เอ็มนี่น่าจะได้อยู่แขนยาว
เบอร์อะไร
ได้ได้
ได้ไหมเนี่ยเท่าพี่นี่เลย
แขนสั้นไม่ใช่เหรอ
แขนยาวเพื่อนกิเซฟถ่ายยาวสิ
เอ็มแคนซาว
เอ้าหนูจะเอาแขนสั้นไม่มีเหรอ
นี่หมด
เออแขนยาว
พี่ พี่ถอดเสื้อนั้นขายได้ไหม
ไปหัวหน้า
เออพี่อยู่ด้วยกันยังไงพี่ก็ได้
เออ
นี่ให้น้องเขาเนี่ยถอดขายเลย เบอร์อะไรนั่น
มันเปื้อนหมดแล้ว
เพื่อนรอยรอยใส่สายงานเยอะแล้วเพื่อนรอยเพื่อน
เอาไหมล่ะ
ดูมันจะไม่สะอาด
เอฟซีเคนหักยังมาดูอะ
อันนี้ไซส์อะไร
เต็มเหมือนกัน
ถอดขายเลยเอ็มเหรอ
มันเปื้อนแล้ว
เอาที่บ้านเสียไม่มีบ่
หมดเกลี้ยงเลยมีแต่แขนยาว
มีแต่แขนยาวเอาไหม
เอาเอาแขนยาวก็ได้
ระวังรถนะระวัง
ก็เวลาถ่ายเออเวลาถ่ายเวลาใส่นี่ไง แต่ ทำไมมันเป็นสีแบบเหมือนแบบ สีเอฟเฟกต์อะ ดูอะมันยืดไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่ามันรัด
เนาะมันเหมือนสีเอฟเฟกต์อะ
เพราะว่านี่ข้างในมันเป็นขาว
อ๋
นี่อ่า
โอ้
อ
พอมันรัดตึงๆแล้วเหมือนเราไปยืดอะไรมันนะปึ๊บมัน
มันเหมือนมันเหมือนสีเอฟเฟกต์เลยเนี่ย
มันก็จะมองเห็นข้างในใช่
อืม
เหมือนสีขาวแต่ก็ใส่ได้อยู่
ใช่เพราะข้างในเป็นสีขาว
ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวซื้อไปฝากแฟนที่นู้น
อ
แฟน
เอาแล้วไม่ซื้อ
ืม
แฟนคนไหนแฟนคนไหน
ฝั่งหนูอะ
หลายคนครับ
หนูเลย
หลายคนนับไม่ถ้วน
ใช่ครับ
เฮ้ยเกินไปวะนะ
หนูก็แฟนพี่ดิพี่
เยอะครับ แฟนก็หมุนได้ก็มีครับแฟน
หมุนได้ด้วย
ใช่
แฟนไหนพัดลมอ๋อนั่นเขาเรียกแอร์กี่แอร์กี่อีแก่อีแก่พัดลมที่บ้าน
ไอ้กี่
ป่ะถ่ายรูปหน่อยช่วย
ป่ะ
ไป
ตัวนี้ เราจะเอาอันนี้โชว์ถ่ายตัวหนึ่งขอขอช่วยเราตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
เอามาถ่ายก่อน ทำไมเอามาน้อยจัง
ฮะ
เดี๋ยวผมสั่งอีก มีแขนสั้นเนี่ยผมอยากได้แขนสั้น
แขนสั้น
เอามากี่ตัวนี่ เอ็กซ์ แอล
อันนี้ของเซม
อืม
สวย
เอาฝั่งไหนดีวะ
สวยมากขาว เด่นมาก
ใช่
ขาวเด่นมาก
โอ้
แต่ถ้าคนดำใส่ก็จะ
ฮะคนดำใส่ก็ดำเหมือนเดิมมาสั้น แรงมาก
เออ
หนูยังไม่ได้พูดนะ
เอออาเจ๊เขาจะเอา
พูดว่า
เอาเหรอ
กล้องนั้น
เอาตรงไหนลายไหน
เห็นไหม ยัง นับด้วยเด้อ ข้างหลังด้วย
ข้างหลัง
เราจะได้โปรโมทอีก
เขาขอแนวนอนเจ้าก็นอนลงแม่
เจ้าก็นอนไหมเออ
บ่บ่ไปนอนมันนะกล้องกล้องนอนกล้องนอน
อ๋อ โอเค จ่ายตังค์ด้วยครับ อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ไป
ไม่ได้เหรองานเพื่อนนะ
เอ็กซ์ แอลมีอีกไหม
ฮะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ไม่แน่ใจครับว่ามันมีหรือเปล่า
เนี่ยพอดีผมเลย
มันยาวกบไข่หำนุก
อ๋อ โอเคครับ โกไข่ครับ
ลองถอดข้างในออกปุ๊บแล้วคนนี้ใส่แค่ตัวเดียวข้างนอกปุ๊บมันจะกลายเป็นหลวมกว่านี้อีกมันจะอยู่ไง
มันจะไปนี่ อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ใส่สองชั้นมันก็เลยดูเหมือนพอดี
ถ้าสามชั้นก็เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูครับสามชั้น เรียกหลายดอก ตุ้ยท้องได้ไหม เกินไปหัวหน้า
โอ้เสื้อขาวจะนี่
อุ้ย
ครับผม หัวหน้าเดี๋ยวผมเขาฉากแป๊บนึงในว่าเราแต่ถ้าถ้านี่ก็ได้ถ้าเกียถ้าเกียร์ต้องกันครับถ่ายถ่ายแป๊บนึงครับแสงหายแล้วเดี๋ยวเขาฉากแป๊บนึงครับผม
ได้ ได้ได้เข้าฉาก
รอรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาฉากแป๊บนึงก่อน
รอแป๊บ
แสงแสงหายแสงหาย
บอกว่ารอแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
รอแป๊บ รอแป๊บ รอไหมรอไหมเรารอไหม
ฮะ
รอรอครับ
ฮะ
รอนะเออรอเราก็ได้
รอรอ
รอหน่อยอร่อยแน่
แป๊บนึง
รอครับรอ
ครับผมแป๊บนึงแป๊บนึงครับพี่
เผื่อได้ไปกินเหล้ากินรีอยู่ที่บ้าน
ไม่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 เผื่อได้ถ้าถ่ายเสร็จแล้วกินต่อใช่ไหม
อ่าครับผม อ่ากินต่อกินต่อซอยจุ
ไปไปเดี๋ยวรอครับโอ
ครับผมแป๊บนึงครับผมครับผม
โอเคครับพี่
เคโอเคเข้าใจครับ
แป๊บนึงครับ ครับผม เฮ้ยสตาร์ทเลย
โอ้
อ๋อจะแสดง เขาจะทำการแสดงแล้ว
เหรอ เขาจะทำการแสดงเหรอ โอ้ โอ้
ฝนเอาตัวนี้ไหมล่ะ
ไม่หนูไม่ชอบสีดำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่
ชอบสีขาว
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว ถือถือถือกล้องให้ก่อนได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวขอใส่เสื้อก่อนโอ้บ่ต้องสักแต่ว่ากู เอาถอดก่อน
สวยนี่เรื่องของเอง
เอาเอามาให้ผมหน่อยพี่ถอดเลย
โอ้ โอ้ถอดเปลี่ยนเปลี่ยนชุดกันหมดแล้วไปไป
อุ้ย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  ไปไป
หรือจะใส่ถ่ายสี่คนเลยอุ้ยคนมันก็ต้องไปเปลี่ยนหน้ารถ
ใส่ทับก็ได้เสื้อมันพอ
อุ้ย
ไปครับโอเคเดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้อีกอันหนึ่งแขนยาวด้วยพี่ใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ แขนยาวเอ็มคอยฝนไอ้นี่สั้น
เอาบอก
ของผมเอ็กซ์
สั้นสอง
แอล
เอ็กเอลสั้นทั้งสองใช่ไหม
อืม
โอเค
รถรถรถ
รถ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 ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย